พูดพูดไม่ต้องตรงกับที่เอ่อทำไม่ต้องตรงกับที่พูดก็ได้ แต่ขอให้ทำก่อน แบบหมายถึงว่า เพราะผมก็ไม่อยากจะกดดันกันมากเกินไปว่าเฮ้ยคุณต้องพูดในเอ่อทำในสิ่งที่คุณพูดนะอะไรเงี้ย ครับ ร้อนมากเลย
ไม่ขอเยอะค่ะ ขอให้แก้ปัญหาอะไรสักอย่างก่อนก็ยังดี นี่เป็นความหวังเล็กๆจากนักแสดงหนุ่มต่อธนภพนะคะ อยากจะฝากไปถึงผู้ที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลใหม่ และบริหารประเทศให้เดินหน้าต่อไปข้างหน้าได้ หลังจากเมื่อช่วงบ่ายค่ะ เดินทางไปเข้าคูหาเลือกตั้งนะคะ ต่อธนภพเนี่ยเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบสาม แขวงหัวหมากเขตบางกะปิ แต่ว่ากว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ต่อบอกว่าต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อน โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงขอให้กลุ่มนี้ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆ เพราะว่าการเลือกตั้งไม่ใช่เรื่องยากอะไร ข้อมูลทุกอย่างก็มีครบถ้วนอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งแล้วนะคะ ต่อบอกว่ายอมสละเวลาเพียงเล็กน้อย ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองอย่างเต็มที่ดีกว่านอนหลับทับสิทธิ์ค่ะ
คือสุดท้ายแล้วอยากเห็นด้านแบบ คุณภาพชีวิตแหละครับ ของทุกๆคนดีขึ้นแล้วมีครับตามดูพวกดีเบตอะไรต่างๆ ก็ได้เห็นอะไรแบบเยอะแยะเนาะผมผมว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าทุกวันนี้พอทุกอย่างมันเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ มันเหมือนกับว่า เราเองก็ เริ่ม educate ตัวเองแล้วว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะให้มันมีก้าวต่อไปที่ดีหรือไม่ดีเหมือนกัน และเราก็น่าจะอยากเห็นก้าวที่มันดีครับ
อีกคนนึงค่ะ ตัวแทน Gen Y นะคะ แม้ว่าช่วงนี้จะมีตารางซ้อมงานแฟนมีตแทบทุกวัน แต่ก็เคลียร์คิวให้วันนี้พิเศษจริงๆ ต้องทำตัวให้ว่าง
อา
ว่างช่วงบ่ายช่วงเช้าอะไรก็ว่ากันไปต้องมาเลือกตั้งนะคะ นักแสดงหนุ่มคุณแจมรชตะค่ะ เดินทางมาเข้าคูหาที่หน่วยเลือกตั้งที่ สิบเจ็ด ที่ค่ายลูกเสือกรุงเทพมหานครเขตดอนเมืองนะคะ แจมก็มองว่าเสียงของคนรุ่นใหม่นั้นมีความสำคัญมากจริงๆ ถ้าอยากจะให้ประเทศพัฒนาหรือว่าอนาคตของตัวเองดีขึ้น ไปในทิศทางไหนก็ควรจะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน ออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกัน และถ้าจะให้พูดแทนเด็กๆว่าตอนนี้อยากจะให้แก้ปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ ในฐานะที่เคยสอบเป็นครู แจมบอกว่าอยากให้แก้ปัญหาเรื่องโอกาสทางการศึกษา เพราะยังมีเด็กขาดแคลนทุนการศึกษาและอุปกรณ์การศึกษาอีกมาก และถ้าลดความเหลื่อมล้ำเรื่องนี้ไปได้จะถือว่าดีมากค่ะ
ให้อยากให้นักเรียนทุกคนเขาได้มีสิทธิ์ที่จะเรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนกัน ในบางบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าไม่มีตังค์แล้วไปเรียนพิเศษอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆอ่ะผมอยากอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้เรียนเท่าๆกันด้วยใช่เวลาไปสอบใช่หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเด็กต่างจังหวัดเข้ามาสอบในกรุงเทพเอ๊ะทำไมสอบไม่ได้ทำไมต้องอ่านหนังสือเยอะกว่าคนที่อยู่ในในในจังหวัดในตัวจังหวัด เพราะว่ามันหลาย ๆ ปัจจัย คือที่นู่นพ่อแม่ก็ไม่มีเงินส่งเรียนจริงๆผมก็อยากให้แบบหลักสูตรมันเปลี่ยนใหม่แล้วก็เออบรรจุเข้าไปให้นักเรียนได้เรียนเหมือนกันหมดทุกคนแล้วก็ใช้ข้อสอบเดียวกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยค่ะ การออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของวัยรุ่น แล้วก็กลุ่มคนรุ่นใหม่นะคะ โดยเฉพาะในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่มีการรณรงค์หาเสียง
ครับ
แล้วก็รณรงค์การออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งผ่านโซเชียลมีเดีย
อืม
ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่กันมากขึ้นค่ะ